วันอาทิตย์อีกแล้วนะ เวลาผ่านไปรวดเร็วนะ เมื่อวานพระก็ช่วยกันกางเต็นท์ นะเพื่อที่ จะเตรียมงาน กฐิน สามัคคีนะ มีเรื่องที่จะต้องเตรียมอีกเยอะนะ วันนี้พอ เราทำบุญอาทิตย์เสร็จก็คงจะต้องเตรียมพวกโต๊ะ เก้าอี้อะไรเงี้ยนะ เห็นว่าตอนนี้มีโรงทาน20 กว่าโรงทาน นะ สูงสุดที่เราเคยมีมานี่เกือบ100โรงทานนะ เมื่อก่อน นะสมัยหลายปีมาแล้วนะ ปีนั้นคุณหมอ มายุรีปัตพงศ์เป็น ประธานกฐิน นะ จำได้ว่าพิมพ์ซองกฐิน 5,000 ซอง แจกแล้วไม่พอนะต้องพิมพ์ถึง 10,000 ซองนะพิมพ์ทั้ง2 รอบ แจกไปทั่วประเทศนะ มันก็จะเป็นมีเรื่องยุ่งยากโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการขยะนี่นะ อันนี้คือปัญหา สูงสุดที่เจอทุกครั้งนะเพราะว่า คนก็มีนิสัย แปลกๆนะ เราพยายามที่จะจัดถังขยะไว้ ทุกจุดถุงดำทุกจุดนะ แต่คนมักง่ายก็เยอะนะ ทานเสร็จกูก็วางไว้ตรงนั้นแหละนะ ต้องตามเก็บกัน ตามโคนต้นไม้มั่งตาม บนเก้าอี้มั่งอะไรเงี้ยนะใต้เก้าอี้มั่งนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องจัดการ นะขยะ ในโต๊ะที่จะต้องตั้งอาหารเก้าอี้ที่จะต้อง จัดไว้ในพระรำพิธีสำหรับ นะ งานปิดทอง งานเททองหล่อพระเนี่ยนะ ในโต๊ะที่จะต้องตั้งโรงทานอะไรพวกนี้นะจะต้องพิมพ์รายชื่อ เจ้าภาพโรงทานได้แปะไว้เพื่อให้ไม่วุ่นวายนะเพราะว่า โรงทานเองก็มีปัญหาทุกปีก็คือ เวลาให้จอง ไว้ก็ไม่จองนะถึงเวลาก็ยกมาอย่างเงี้ยนะ วุ่นวายต้องหาโต๊ะให้เพิ่มเติมเงี้ยนะบางทีก็เป็นอย่างนั้น นะประเภท ศรัทธาฉุกเฉิน <laughs> ไม่บอกไม่กล่าวไว้ล่วงหน้าอย่างงี้ก็เยอะ นะ ยังไงโยมก็ช่วยแจ้งหน่อยนะใครที่จะเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานนะเพราะว่า นะปีนี้ไม่ใช่แค่ทอดกฐินแล้วจบนะยังมีเททองหล่อพระ เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะก็จะมี การจำหน่าย แผ่นทองหรือก้อนทองนะทองเหลืองนะที่ให้โยมได้ บูชา โดยมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระด้วยนะ อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ เมื่อวานนี้ โยมผู้สูงอายุนะในชุมชนนี่แหละนะก็เอาขันทองเหลืองทัพพีทองเหลืองมานะ มาร่วมหล่อพระเขาด้วยอย่างเงี้ยนะ ทุกปีก็จะเป็นอย่างนั้นเวลามีเททองหล่อพระนะ ก็เห็นว่ามันยังดีๆอยู่ก็ถามว่ายายเอามาทำไมไม่เอาไว้ให้ลูกหลานใช้ บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะให้ตักบาตรเขาก็ไม่ลุกขึ้นมาตักบาตรกันแล้วเดี๋ยวนี้นะ ไปทำบุญที่วัดเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปกันแล้วนะ จะให้มาส่งแม่ที่วัดก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาส่งเลยนะ จะนำมาหล่อพระดีกว่า <laughs> ดีกว่าทิ้งไว้มีประโยชน์อะไร นะ ลูกนึงก็น่าจะหลายตังค์นะ น่าจะหลายพันนะฮะก็อุตส่าห์ที่จะเอามาเททองหล่อพระเขาด้วยนะ อันนี้ก็อนุโมทนานะมีส่วนร่วม นะ เพราะนั้นก็ วันที่12วันที่11นะวันเสาร์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มนะแต่จริงเราไม่ใช่เริ่มแล้วนะเราเริ่มแต่ หลายวันแล้วล่ะนะฮะ นะ เดี๋ยวคงจะเริ่มมีการ เจริญพุทธมนต์ฉลององค์กฐินตั้งแต่ตอนเย็น วันที่11พฤศจิกายนนะ แล้วก็วันที่12ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์ตามปกติ นะหลังจากนั้นก็คงจะ ให้โยมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ นะผ้าไตรบริวารกฐิน นะเป็นเจ้าภาพ ไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นเจ้าภาพ นะ แผ่นทองหรือ ก้อนทองเหลืองเนี่ยนะแท่งทองเนี่ยนะที่จะร่วมหล่อพระอะไรเป็นต้น นะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เพื่อที่จะ ช่วยกันทำให้ นะ การ บูรณะศาลาเมตตาธรรมสำเร็จเสร็จสิ้น นะ เมื่อวานก่อนก็คุยกับช่างเรื่องของการที่จะทำยังไงไม่ให้เสียงในศาลามันสะท้อน จะใช้วัสดุอะไรที่มีปัญหาน้อยที่สุดนะ ก็ได้ข้อตกลงว่า นะใช้แผ่นสำหรับ ซับเสียงของ SCG ซึ่ง ตกแผ่นละ800นะต้อง นะเป็นแผ่นเหมือนแผ่นฝ้าเนี่ยนะ แต่ว่าเขาจะมีเจาะรูพรุนเพื่อให้มันซับเสียง นะ แล้วก็คิดว่าทำยังไงผนังเราถึงจะไม่ร้อน นะแม้จะต้องติดแอร์แอร์ก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากนะ ในเดี๋ยวนี้ก็มี นะเรื่องของ การทำผนัง2ชั้นนะฮะ เพื่อให้ ตรงกลางเป็นมีที่ว่างเพื่อให้ความร้อนที่มันปะทะผนังภายนอกเนี่ยมันลอยตัวขึ้นไปบนฝ้า นะ เราออกไปช่องลม นะ บริเวณหลังคาได้อย่างเงี้ยนะโดยที่ความร้อนไม่เข้ามาข้างในนะก็เลย นะ ได้ปรึกษาหารือกับช่างแล้วก็ ตกลงปรงใจว่าจะต้องติดแผ่นไอ้นี้ นะซึ่งมันเป็นแผ่นที่กั้นความร้อนได้อยู่แล้วแล้วก็ยังซับเสียงได้ด้วย นะดูราคาแล้วก็น่าจะหมดอีก 300,000 เป็นอย่างน้อยนะ แต่ก็น่าจะคุ้มอ่ะ นะเพราะว่าปัญหาของทุกที่คือศาลาทุกที่คือเสียงก้องนะฮะ ยิ่งถ้าติดกระจกในความร้อนจะระอุอยู่ข้างในนะ แล้วก็เสียงก็ก้องคุยกันก็ไม่จะรู้เรื่องนะ เวลาจะบรรยายธรรมอะไรทีก็ มีปัญหาศาลาไม่ได้ทำนี่มีปัญหามานานแล้วจึงตัดสินใจต้องทุบ ผนังโดยรอบเพื่อให้มันเกิด นะถ่ายเทอากาศอะไรได้ง่ายขึ้นข้างในมันจะร้อนระอุมาก นะ ยังมีอะไรเยอะนะที่จะ ที่คิดทำอย่างนี้ก็เพื่อให้มันประหยัดพลังงานนะความรู้สึกอาตมา อันนี้เราโยมฟังนะ โดยว่าเรื่องการจัดการขยะเนี่ยนะ เราก็พยายามเต็มที่แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะ ไม่มีปัญหาเรื่องของขยะ นะเพราะทุกปีเวลามีงานทอดกฐินพระป่า นะ ขยะนี่ล้นห้องนะฮะ นะรถบรรทุกขยะของ เทศบาลนครนี่ นะแค่วัดเดียวนี่ก็เต็มรถไปแล้วนะ ขยะ 20-30 ถุงนะถุงดำเนี่ยนะ วันปีนี้จะทำไงให้มันขยะเป็นศูนย์ให้ได้นะอันนี้คือความคิดนะเมื่อก่อนนี้ เคยมีการมานั่งอัดใบไม้เพื่อให้กลายเป็นภาชนะสำหรับใส่อาหาร ลงทุนซื้อเครื่องมาอะไรมาจิตอาสามานั่งทำกันอยู่ครึ่งค่อนปีนะ ปรากฏว่า ปัญหาของเราก็คือหาคนมาช่วยทำงานยากนะแล้วก็ นะ วัตถุดิบที่จะนำมาใช้นะพวก กาบไผ่พวกใบไม้อะไรพวกนี้นะก็หาได้ยากนะ ปีนี้ก็เลยคิดว่า ตอนนี้สั่งเครื่องไป2 เครื่องแล้วนะ เครื่องละ 30,000 บาทนะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรนะ ก็จะเอาไปลงที่บ้านน้ำโจร วัด ที่ศูนย์จิตมาชินวงศ์นะเพราะว่าตามบ้านนอกนะก็จะ หาวัตถุดิบได้ง่ายหน่อยแล้วให้เขาทำจากตรงโน้นมาโดยจ้างชาวบ้าน นะชาวบ้านก็จะได้มีรายได้นะแล้วก็ พอมีงานกฐินพระป่าอะไรเราก็จะได้เอามานะใช้ในวัดนะ เพื่อลดปัญหาของขยะนะลดการใช้พลาสติกเนี่ยนะ แล้วก็ลดการล้างนะพอใช้แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยต่อได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาล้างอีกอย่างนี้นะ นั่นนี่คือ ที่คิดเอาไว้นะ ไอ้ที่อยู่ในหัวนี่เยอะมากนะที่จะต้องทำเนี่ย แต่ว่าไอ้คนที่จะทำนั่นแหละ นะ นั่นแหละคือปัญหานะ อย่างนั้นจะมาจ้างชาวบ้านแถวนี้ไม่มีทาง นะ เพราะว่า ส่วนหนึ่งเขาก็มีงานมีการทำกันอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เกาะพ่อแม่กินไปวันหนึ่งไม่คิดจะทำอะไรอยู่แล้ว นะก็เป็นอย่างนั้น อันนี้เราโยมฟังนะอาจจะไม่ได้มีธรรมะอะไรหนาหรอก นะแต่อยากจะบอกให้รู้ว่า นะที่จริงแล้วนี่ถ้าเราหัดคิดนอกกรอบมันจะบ้างนะ แม้กระทั่งเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะ จะไปอยู่ในกรอบในกรงอะไรมากมายนักนะ คิดนอกกรอบมั่งแล้วก็อะไรที่เห็นว่าสมควรทำลงมือทำไม่ต้องรอให้ใครมากระตุ้นนะ วัดวังหินนี่ถูกส่งประกวดทุกปีนะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ นะปีนี้ก็ถูกบังคับให้ส่งนะ ชื่อโครงการอะไรเขาก็ไม่รู้นะ ส่งจนเราเบื่อแล้วนะเพราะว่า นะคือเราทำอยู่แล้วนะปัญหาคือเราทำของเราอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปแข่งกับใคร นะ ทีนี้พอทางตำบลเห็นว่า นะไม่มีวัดไหนใครเขาทำเห็นว่าเราทำอยู่แล้วก็จะยัดเยียดให้เรา ทำเอกสารนู่นนี่นั่นส่งประกวดอย่างเงี้ยนะ บางปีนี่เตรียมงานกันปางตายเป็นเดือนนะเพื่อให้ นะมันเข้ากับหลักเกณฑ์ของเขานะ ที่ได้มาคือโล่ หนึ่งอัน เราลงทุนไปเป็นแสนได้โล่มาอันหนึ่ง <laughs> นะไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไรสักเท่าไหร่ นั่นเป็นอย่างนั้น เหนื่อยไปเปล่าๆนะ เมื่อที่เห็นมีรางวัลอะไรเต็มห้องไปหมดนะก็คือส่วนมากก็คือถูกบังคับให้ส่งทั้งนั้นนะเราไม่ได้อยากที่จะไปแข่งกับใครนะเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไม่เป็นสาระ อะไรสักเท่าไหร่ นะ เราก็ทำตามปกติของเรานะแล้วก็คิดว่า นะ ถ้าเราลงมือทำนะ ทำให้มันต่อเนื่องเนี่ย นะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกนะไม่ใช่คิดแค่คับแคบเฉพาะในวัดนะ อย่างน้อยให้มันเป็นแบบอย่างให้ญาติโยมได้เห็นแล้วก็ได้ ไปคิดนอกกรอบกันต่อว่าเราจะช่วยประเทศชาติยังไงโดยที่ไม่ต้องงอมืองอเท้ารอให้รัฐบาลมาทำอะไรให้เรา หรือให้หน่วยงานราชการอบต.เทศบาลอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่า นะ มันทำได้ยาก นะนี่ถ้าอะไรที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วลงมือทำได้ลงมือทำไปเลยไม่ต้องไปรอ นะ ทำแล้วก็จบเลยทำแล้วก็จบด้วยนะไม่ใช่ทำแล้วก็ยึดถือเอาไว้ว่า ทำแล้วกูจะได้อะไรใครจะมายกย่องสรรเสริญใครจะมาเห็นผลงานไหมอะไรเงี้ยซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์โดยเปล่าประโยชน์นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ อยากให้เป็นแบบเพราะว่า นะตอนนี้ที่เราทำอยู่นี่ก็ปรากฏว่ามีผล พวงตามมา อย่างเช่นวัด ที่อยู่ในตำบลเดียวกันก็เริ่มขยับตัวละเห็นเราของไปแจกชาวบ้าน นะไปเยี่ยมผู้ป่วยอะไรนะวัดอื่นก็เริ่มทำกันแล้วนะ ขยับตามวัดวังหินแล้วเพราะว่า จะถูกกระแสของสังคมคอยกระตุ้น ให้ทำขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้ที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ นะก็ออกเยี่ยมชาวบ้านไปทำห้องน้ำให้ ผู้ป่วยคนหนึ่งนะเป็นโรคสะเก็ดเงิน นะ ก็วิ่งมาเอาหลังคาที่วัดวังหินนี่แหละไปนะญาติโยมก็บริจาค นะเสาบริจาคหินทรายนะโยมโกมลนะบริจาคไป นะ ก็ไปจ้างช่างที่โน่นนะแล้วก็มีญาติโยมร่วมบริจาคนะ ไปทำห้องน้ำให้ผู้สูงอายุที่ ติดบ้านติดเตียงเนี่ยนะ แต่นี้พอทางศูนย์เริ่มทำ นะวัดในหมู่บ้านก็เริ่มขยับแล้วทีนี้เพราะว่าก็ถูกกระตุ้นแล้วจากกำนันมั่งจากผู้ใหญ่บ้านมั่งเฮ้ยทำไมวัดเราไม่ทำมั่ง นะ ทำไมวัดวังหินเขา มาสร้างสาขาอยู่ตรงนี้เล็กๆแค่นี้เองเขายังทำได้ทำไมเราไม่ทำกันมั่งอะไรเงี้ยก็เริ่มถูกกระตุ้นขึ้นมา มันก็ กลายเป็นแรงกระเพื่อม ที่มันเกิดจากจุดเล็กๆนี่แหละนะไปสู่สังคมรอบด้านอย่างเงี้ยนะ บอกแล้วว่าบางที แค่ผีเสื้อขยับปีกก็ก่อให้เกิดพายุทอร์นาโดได้นะ เหมือนกัน นะแต่นี้ส่วนมากแรงกระเพื่อมส่วนมากมีแต่เรื่องลบๆนะฮะอย่างเช่นกรณีของสงครามอะไรทั้งหลายซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ว่า มันเป็นสงครามที่คนอื่นเขามาสร้างขึ้นอย่างนั้นนะ เป็นสงครามตัวแทนนะ เราก็ยังทำกันอยู่มนุษย์ไม่เคยฉลาดไปกว่าเดิมนะเราก็ยังโง่อยู่เท่าเดิมนี่แหละ นะก็ทำลายฆ่าฟันกัน นะไม่มีประโยชน์อะไรเลยทีนี้ถ้าเกิดว่า เราเริ่มทำความดีกันคนละไม้คนละมือเท่าที่เราจะมีโอกาสได้ทำได้นะใครจะรู้ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยว นะทีนี้พอเราลงมือทำแล้วมันจะค่อยมีแรงกระเพื่อม จากสังคมรอบข้างเอง นะ ต่อไปพอเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ นะทำแล้ว มันดีอย่างเงี้ยนะ คือญาติโยมเข้ามาในวัดวังหินเนี่ยคนที่ไม่เข้ามาก็จะพูดเหมือนกันว่าวัดนี้สะอาดดีอย่างเงี้ย นะทั้งที่ในสายตาเราอาจจะรู้สึกว่ามันรกรุงรังไปด้วยต้นไม้ใบไม้อะไรเกลื่อนกลาดไปหมดนะแต่ว่า นะ เราเห็นได้เลยว่าใครเข้ามาก็ชื่นชมร่มรื่นดีนะสะอาดดีนะ เนี่ยนี่เป็นฝีมือของใครก็เป็นฝีมือของพระของโยมที่ช่วยกันทำอยู่นี่แหละช่วยกันกวาด นะช่วยกันจัดแจง ลงมือทำ นี่ถ้าเราสึกขาลาเพศไปแล้วเอาไปกลับไปทำที่บ้าน นะอะไรที่เห็นว่าสมควรทำก็ลงมือช่วยกันทำได้อย่างนี้นะมันก็จะทำให้ นะ โลกของเรามันน่าอยู่มากขึ้น นะต้องคิดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าเองเนี่ยทรงตรัสรู้มาเพื่อโลกนะไม่ใช่เพื่อพระองค์เอง ไม่ใช่เพื่อคนรอบๆวัดไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่เพื่อ นะ ราชวงศ์ เพื่อ พระราชบิดาพระราชมารดานะ อะไรอยู่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่เมืองกบิลพัส นะแต่เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ทั้งโลกนะให้พ้นจากความทุกข์นะ พูดภาษามนุษย์เดี๋ยวนี้ก็คือโปรดมนุษยชาติให้พ้นจากความทุกข์นะ ก็เห็นได้เลยว่าไอ้สิ่งที่ทำมาเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วตอนนี้มันก็ เกิดการขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ นะ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ว่า นะความไม่ประมาทเป็นหนทางความไม่ตาย นะตอนนี้อาจจะยังไม่มีใครรู้เรื่องอะไรหรอกนะแต่ อีก100 ปีข้างหน้าอีก1,000 ปีข้างหน้า นะคนก็ยังจะรู้จัก งานที่เราทำกันอยู่นี่นะเป็นอย่างนั้น นะเหมือนกรณีของขงจื้อถ้าเราศึกษาประวัติขงจื้อนะก็จะเห็นว่า ในยุคสมัยของขงจื้อนี่เป็นยุคที่ขงจื้อไม่ได้รับการยอมรับเลยไปเมืองไหนก็มีคนรังเกียจ นะมันเหมือนเป็นนักเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างที่จะพัฒนาสังคมซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของ นะเจ้าเมืองในยุคนั้น เดี๋ยวก็ถูกไล่ไปเมืองโน้นแล้วก็ถูกไล่ไปเมืองนี้ ผ่านมาเป็นพันปีกว่าจะได้ มีคนรู้จักขงจื้อนะ มีคนยกย่องสรรเสริญขึ้นมาว่า ขงจื้อนี่เป็นศาสนา นะเป็นศาสนาขงจื้อนะแล้วก็ไม่ได้เฉพาะอยู่ในประเทศจีนไม่กระจายไปถึงเกาหลี นั่นแหละและอีกหลายประเทศนะที่สนใจ แนวคำสอนของขงจื้อนะของพุทธเราเองก็เหมือนกันนะ ใหม่ๆก็อยู่เฉพาะในไม่กี่แคว้นในชมพูทวีปนะ ต่อมาก็กระจายวงกว้างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกหลายประเทศเนี่ยนะ แม้หลายคนอาจจะไม่ได้บอกว่านับถือศาสนาอะไรเลยหรือไม่ได้บอกว่านับถือศาสนาพุทธนะแต่ก็เอาหลักการของพุทธนี่แหละไปใช้ นะกับชีวิตของตัวเองนะ มันเกิดจากการลงมือทำ อะไรที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ลงมือทำแค่นั้นเอง ทำให้มันต่อเนื่องมันเหมือนการเจริญภาวนาของเรานี่แหละ นะมันอาจจะยังไม่มีผลอะไรตอนนี้นะทำไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรนั่งหลับหูหลับตาเมื่อยหลังเปล่าๆแต่วันหนึ่งพอ ทุกข์มันถาโถมเข้ามาเราก็จะเห็นเองว่า นะเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราฝึกอยู่เนี่ยมาใช้แก้ไขปัญหาความทุกข์ภายในใจของเราได้อย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นลงมือทำนะลงมือทำลงมือทำบอกตัวเองงั้นนะพอคิดอะไรได้ นะเห็นว่ามันทำได้ลงมือทำอย่างเงี้ยนะ แค่นั้นเองอาตมาก็เริ่มจากอย่างนี้แหละ จากที่ไม่มีใครสนใจ นะ ก็ลงมือทำให้เขาเห็นแค่นั้นเองทำบ่อยๆทำมันต่อเนื่องเดี๋ยวคนก็รู้เอง นะพอเห็นก็เห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วเขาก็มาช่วยเองแค่นั้นแหละ นะเพราะว่า พระเองเนี่ยเวลาทำอะไรบางทีมันมีผล ในสังคมต่อสังคมเนี่ยมากกว่า คนทั่วๆไปนะ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะทำอะไรก็คนเชื่อยากหน่อยลำบากหน่อยก็ต้องต่อสู้ความคิดความเห็นที่มันแตกต่างกัน โดยเฉพาะถ้าเราต้องอาศัย นะ งบ จากทางรัฐอย่างเงี้ยนะมันยิ่งเป็นเรื่องยากเข้าไปใหญ่ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงมือทำจนกระทั่งเขาเห็นประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยนะก็มีคนทำตามเราเองแล้วก็จะเป็นผลดีต่อโลก ต่อสังคมเราต่อไปนะเป็นอย่างนั้น นะ มันคิดให้ใหญ่เข้าไว้นะ คิดให้ใหญ่เข้าไว้แล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองอย่าไปตั้งความคิดคับแคบ จะแค่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแค่เลี้ยงดูครอบครัวได้อันนี้ ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่คนทั้งโลกเขาคิดกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละนะฮะ ถ้ามีแต่คนคิดอย่างนี้โลกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะเพราะมันมีคนคิดที่จะเปลี่ยนโลกมีคนคิดที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจึงมี เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาในโลกนี้ได้ นะความคิดเหล่านั้นมันเกิดจากการว่าจะแก้ปัญหา นะของโลกยังไงหรือจะแก้ปัญหาชีวิตมนุษย์ได้ยังไงทั้งนั้นนะ คนคิดใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันมีอยู่นะในเรื่องของทางโลกก็ดีในเรื่องของทางธรรมก็ดีอย่างเงี้ย นะอันนี้พูดให้โยมฟังเฉยๆนะ เอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน